คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โอ้ น่ารักจังเลยอ่ะ
ฉันรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันขาดความสนุกตื่นเต้นและเร้าใจ และฉันก็ไปเจอแมปหนึ่งมา โอ้ดูหน้ามันสิ
ฮัลโหลสวัสดีเธอจะเล่นเหรอ น่าสนใจ
เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเอาล่ะแล้วในที่สุดฉันก็เข้ามา ที่นี่คือที่ไหนละเนี่ย Click to open อะไรอ่ะนายทำอะไรน่ะ โอ้ว้าว ที่นี่มันที่ไหนนะเนี่ย ที่นี่มันเต็มไปด้วยชีส เว้ย นั่นมันเสียงอะไรเนี่ยอ๋อไม่เรา ฉันผู้ชายนี่นะ ทุกคนได้ยินไหมครับ ผมว่าผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะ มันอยู่ข้างหน้าเราเลยนะแล้วที่นี่มันคือที่ไหนล่ะนี่ ผมต้องทำยังไงถึงจะออกจากที่นี่ได้ เพราะว่าผมเหมือนติดอยู่ในวังวน มีล็อกสีแดง ผมอาจจะต้องหากุญแจสีแดงเพื่อมาปลดล็อกมัน ว่าแต่อยู่ดีผมเข้ามาที่นี่ได้ไง อ๋อฉันก็กดเข้าแบบมา โอ้ Your first cheese ผมได้ชีสชิ้นแรกแล้วนะครับ แล้ว
ฉันต้องหาชีสเก้าชิ้นเลยเหรอเนี่ย โอ้ my god มันเยอะมากเลยนะ
เลย เฮ้ย เดี๋ยว แล้วเก็บชีสประตูแม่งปิด แล้วหนูแม่งอยู่นู่น
แล้วแบบนี้เราจะรอดหรอ
ว้าวสับไรกูไซออสอรีออลปซาฮัลโหลฮัลโหลบอมเบรบอมเบรบอมบอมเบรบอมเบรขรกอ้าวไงจ้าสาวน้อยเธอหนีหนูเหมือนกันหรอฉันรู้สึกว่านี่มันเหมือนการทดลองอะไรบางอย่าง ว้าวไม่แย่นะฉันได้ชีสชิ้นที่สองมาแล้วรู้สึกว่าเหมือนมีคนอยู่ข้างหน้าจ้ะ ทำไมมันยากแบบนี้ล่ะ โอเค เอาละผมว่าเมื่อกี้ผมคงจะรีบร้อนเกินไปหน่อย ผมโอ้ safe zone เหรอ เข้ามาไม่ได้สิแบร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 
ไอ้หนูโง่
เหมือนเขาจะรอให้พวกเราและเราจะไปหาชีสกัน
เกมนี่คือกูต้อง
หาแค่ชีสใช่ไหม เพื่ออะไร แล้วตรงนั้นมีชีสด้วยทุกคน
ฉันจะเอาได้ยังไงล่ะคะ
เอาเป็นผู้หญิงแล้วเหรอ แล้วผมจะไปเอามันได้ยังไงเหรอครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะไปเอาชีสก้อนนั้นยังไง ผมอาจจะต้องหาชีสทั้งหมดให้ครบก่อน แล้วผมถึงจะเปิดประตูนั้นได้ เพื่อไปเอาชีสยังไงล่ะ ผมรู้สึกเหมือนหนูมันอยู่ข้างหน้าผมนะ นี่มันเขาวงกตชัดๆ ผมไม่เจอชีส จริงๆแล้วชีสอยู่เต็มไปหมดเลย มันเต็มผนังด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มอย่าพามันมาทางนี้ อย่าอย่าอย่าบริอย่าบริผมจะชีสแล้วผมก็น่าจะตาย ผมไม่ตาย ผมสามารถจูกผ่านโต๊ะได้ ผมเก่งไปเลย Safe zone พระเจ้าผมรอดผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองผมทำได้ยังไงนะโอ้ยมันวิ่งตามคุณผู้หญิงไม่หยุดเลยแต่ว่าไม่เป็นไรขอบคุณนะคุณผู้หญิงเดี๋ยวผมจะได้พาชีสมาให้คุณเป็นการตอบแทนเอาละผมว่ามันน่าจะอยู่ด้านหน้าผมรีบหาชีสดีกว่าแล้วผมจะปลดล็อกประตูสีแดงนี่ได้ยังไงเนี่ย
เจ็บคอจังเลยอะค่ะพอดีว่าอีฉันไม่ได้อมยาเอาสเต็ปซิลหรือมันเรียกว่าอะไรนะฉันกินไมบาซินด้วยซ้ำ
เลยเดี๋ยวแล้วทำไมต้องเป็นกู ไอ้หนูโง่แกทำอะไรฉันไม่ได้แล้วโอ้บัสซี่บัสซี่
รารารา รามารามา มายายา
ไอ้หนูนี่มันโง่จริงๆเลย
แล้วผมจะหาชีสทั้งหมดเจอได้ยังไงเนี่ย
ขอบคุณนะคุณผู้หญิงที่รอให้ผม กูไปแล้วกูไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เกือบไปแล้วไหมล่ะคุณทำกับผมแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้หญิงผมกลัวเป็นนะโอ้มันมาอีกแล้ว <gasps> อย่าอีหนูอีหนูเหี้ยอีหนูเหี้ย เอ้าทางตันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางตัน อย่าอย่า safe zone safe zone โอ้ ผมออกจากตรงนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ
เราจะทำยังไงเนี่ยแล้วเราคนเดียวจะไหวเหรอไหวสิ
เราเก็บโอ้มันมาอีกแล้วให้กูได้ใช้ชีวิตหน่อยเถอะโอ้มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอ้
แล้วเราจะไปยังไงล่ะเนี่ยพระเจ้าแล้วนายจะล่อมันอยู่แบบนี้เหรอใช่
ไม่เขาแต่งตัวเท่ต้องใช่ฉันคิดว่าฉันจะรอมันอยู่ตรงนี้แหละนายไปตรงนู่นเลยนะเดี๋ยวฉันจะรอมันให้นะโอเคขอบคุณมากนะปันปลื้มปันปลื้มขอบคุณที่รอไว้ให้เรานะเอ้าอีหนูมันหายไปไหนแล้วอ่ะงั้นเรารีบใช้เวลานี้ไปหาชีสกันดีกว่าฉันได้ยิน รู้สึกว่าแถวนี้ผมจะไม่ค่อยได้เดินมาเลยนะครับผมขอเดินหาก่อนนะครับตรงนี้ไม่มีเหมือนผมเก็บไปแล้วนะครับทางนี้ล่ะผมหาชีสไม่เจอชีสมีอยู่9อันเท่านั้นทำไมทางนี้มันดูกว้างแปลกๆ <gasps> ผมเจอชีสอันที่4แล้วผมเจอกุญแจสีเขียวด้วยเอ้ยมีชั้น2เหรอว้าวมีชั้น2ด้วยครับชั้นนี้อาจจะปลอดภัยอ้าวเจอชีสชิ้นที่5แล้วแล้วเราก็ได้กุญแจสีเขียวกุญแจใหญ่มากนี่สามารถเอาไปฆ่าหนูได้หรือเปล่าคะเนี่ยสามารถไหมโอ้ถ้าตกไปจะไม่เป็นไรใช่ไหมโอเค อ้าวผมตกมาผมก็เจอกุญแจสีเขียวเลยแล้วที่นี่มันที่ไหนนะ อ้าว ฉันอยู่ที่ไหนguess the for dry คือให้เดาเหรอแต่มันเขียนอยู่ตรงกำแพงอะดิเราต้องเดาไหมเนี่ย เอ้าอาจจะเป็น3842เปิดเอ้าได้เฉยไม่ได้แล้วอ่ะเรากลับมาแล้วสรีกุญแจสีเขียวเนาะเป็นอาวุธเจอชีสชิ้นที่6แล้วเอ้ย มันไม่ใช่ชีสโอ้โหกูคงจะไม่เจอหนูในนี้ใช่ไหมนั่นไงนั่นก็ไม่ใช่ชีสแล้วนั่นก็ไม่ใช่ชีสเหมือนกันเดี๋ยวทุกคนสังเกตไหมว่ามีทางขึ้นตรงนี้ โอเคผมจะจำไว้และแล้วผมก็เจอชีสแล้วครับผมเจอกุญแจสีแดงด้วย ผม ฮะ แล้วกูมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยแล้วกูจะไปอ๋อไม่เป็นไรอ้าวกุญแจ Race Care มันมีกุญแจสีน้ำเงินตรงโน้นน่ะแล้วผมจะไปได้ไหมเนี่ยเอ้ามันไปไม่ได้อยู่แล้วแหละผมปากลัวกากนะครับชิบหายอ๋อไม่ใช่เอาละโอ้ เบส บรา บราเราไขกุญแจสีเขียวแล้วต่อไปเราจะไปไขกุญแจสีแดงกันนะครับมันกลับไปแล้วไอ้เหี้ยกูจะได้ไปไหมเนี่ยวะเนี่ย เฮ้ยรัฐทุยนั่นแกเหรอ โอ้พระเจ้าขอร้องล่ะไปไล่คนอื่นได้ไหมอ่ะ ผมต้องไปไขกุญแจสีแดงนะโอเคผมคิดว่ามันน่าจะไปไกล ไม่น่าไกลมากมันไล่ผมแล้วล่ะตอนเนี้ยแล้วผมจะทำยังไงล่ะเนี่ยโอ้พระเจ้า โอ้ ให้ตายเถอะนี่ต้องเป็นกุญแจสีเขียวอ่อนซึ่งผมมีกุญแจสีแดงนะผมจะใช้กุญแจแดงฆ่ามันมันมาอีกแล้วไม่เป็นไรผมไม่กลัวมันหรอกครับ ผมกลัวก็ได้กลัวก็ได้กลัวก็ได้เดี๋ยวมึงวิ่งไวเกินมึงวิ่ง ไวเกินอีหนูโอ้พระเจ้าให้ตายเถอะผมจะออกจากที่นี่ได้ยังไงเนี่ยผมติดอยู่ในวังวนชีสทุกอย่างเป็นชีสและผมก็ออกไปทางเดิมไม่ได้แล้วเอาละผมคิดว่าหนูมันน่าจะไปไกลมากพอแล้วแหละผมไปหาประตูแดงเพื่อไขดีกว่าประตูแดงผมคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวตรงกลางนะครับผมรู้สึกได้ว่าหนูอยู่แถวนี้ผมรู้สึกได้ว่ามันกำลังตามผมมา ผมเจอกุญแจแดงแล้วไขเข้าไปเลยแล้วก็ได้มาเพื่อไป ต่อตรงนั้นใช่ไหมอ่ะแล้วตรงนั้นมันตรงไหนล่ะเนี่ยไปโอ้พระเจ้าให้ตายเถอะอย่า โอ้ safe zone <laughs> ไปเลยหนูแบะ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  แบะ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  สบายกูละ โอ้พระเจ้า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 อย่านะ เมื่อไหร่มันจะเอาก้นใหญ่ๆของมันไปที่อื่นสักทีฉันจะเอาไม้ไปวางแล้วเอากุญแจใส่น้ำงาน โอ้ไม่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 อย่าอย่าไอ้หนูอย่าไอ้หนูอย่า โอ้ยหนู จะได้ไปกับเขาไหมเนี่ยวันเนี้ยไม่ใช่ทางนี้โอ้ทางนี้แหละโอ้ยหนูมันกลับมาอีกแล้วโอ้ยนอปล่อยฉันไปสักทีเถอะนะ ฉันขอร้องละแล้วฉันคิดว่าฉันมาทางตัน <gasps> โอ้ไม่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  โอ้ เกือบไปแล้วไหมล่ะต้องขอบคุณ skill การจุกของฉันเทพใช่ไหมล่ะแน่นอนบอกทีว่ามันจะไม่เดินมาทางนี้เพราะว่าถ้ามันเดินมาฉันก็จะติดอยู่ที่ห้องนี้ตลอดไปไม่น่าหรอกโอ้มันมาจริงๆด้วยพระเจ้าให้ตายเถอะกินคีเข้าไป โอ้เกือบละเฮ้ยมีน้ำให้ด้วยเหรอ ฉันต้องเอาโอ้ฉันจำได้ว่ามันไม่ใช่แบบนี้นะแล้วเราต้องขึ้นไปทำไมล่ะเนี่ยโอ้ฉันโง่ปากลัว อ้าวนี่ฉัน โง่อยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยให้ตายแล้วไอ้ประตูน้ำเงินมัน ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยกลัวแกสักเท่าไหร่นะเจ้าหนูแกจะตามฉันมาเท่าไหร่แกก็ตามใจเลยฉันบอกเลยนะแกเร็วเท่าฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันไม่นี่น้ำก็ชิบหาย โอ้สู้ๆนะไอ้หนุ่มฉันว่าแกตามฉันมาเลยดีกว่า โอ้ให้ตายเถอะมึงเอ้ยมึงจะตามกูมาทำไม <laughs> อีดูเหี้ยไปนะมึงอะโอ้พระเจ้าให้ตายเถอะมันโดดยากจังวะไอ้เหี้ยเฮ้ย สู้ๆนะฮึบ เฮ้ย ผมเจอชีสอีกอันนึงแล้วมันอยู่ตรงนั้นไงแต่มันยากมากไอ เอาจริงป่ะกูโดดปากกัวตรงเนี้ยมา20 นาทีแล้วอะให้กูได้ไปเหอะขอร้องค่อยๆใจเย็นๆโอเค ใจเย็นๆ แล้วก็ใจเย็นๆใจเย็นๆ ในที่สุด <laughs> ฉันก็ได้ชีส เลยแล้วไอ้ ตายเถอะทุกคนเอาจริงป่ะ กูกระโดดมาประมาณ20 นาทีกูมีแจ3สีและก็คิดว่าชีสที่เหลือมันน่าจะอยู่มันมีห้องหนึ่งเว้ยทุกคนมันมีห้องหนึ่งที่มันมีสายสีดำแล้วมันกูเจอหนูไอ้ เนี่ยเหมือนมันจะเป็นประตูซึ่งมันมีสายดำตรงนี้เราอาจจะต้องตามสายสีดำไปโอเคท่านผู้ชมครับผมจะตามสายสีดำไปซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะอยู่แถวนี้นั่นไงมันต่อมาเรื่อยๆมันอยู่ข้างบนตรงนั้นแล้วผมจะขึ้นมันไปได้ยังไงล่ะโอ้พระเจ้าให้ตายเถอะนี่คงจะเป็นทางออกของผมแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะไปอย่างไรดี จำได้ว่าเหมือนมีทางหนึ่งที่จะเป็นตาข่ายยาวๆให้ปีนขึ้นไปไม่ใช่ทางนี้ เอ๊ะ มึงเอ้ยอย่าเลยนี่ไงเจอแล้วขึ้นไปขึ้นไปเก่งมากแล้วยังไงอ๋อก็คือมีเอาชีสไปแล้วถูกไหมก็คือต้องไปข้างหน้าอาจจะมีประตูน้ำเงินให้ฉันไข นั่นไงประตูน้ำเงินเราจะไปตรงนี้ยังไงอะเฮ้ยไปได้ไงอะไปได้ไงอะอาจจะต้องกระโดด เฮ้ย ไปได้ไงวะโอ้ให้ตายเถอะแม่งตามกูแล้วอย่าให้ตรงนี้เป็นทางตันโอเคมันไม่ตันโอเคมันก็มาหากูอยู่ดีหลังจากที่หาทางนานมากนะคะในที่สุดเราก็เจอประตูน้ำเงินแล้วมันอยู่ตรงที่เก็บชีสชิ้นที่เท่าไหร่ไม่รู้ก็จำไม่ได้ก็ไขไปเลยก็นี่ไงเจอแล้วชิ้นที่8แล้วก็กดสวิตช์แล้วก็ไปเอาชีสชิ้นที่9กันค่ะ มาถึงแล้ว หลังจากที่เก็บชีสครบ9ชิ้นนะคะเราก็ต้องรีบวิ่งไปที่ประตูสีเทาที่มันปิดอยู่ในตอนแรกซึ่งตอนนี้ก็แปลว่าน่าจะเปิดแล้วนะคะก็กว่าจะไปถึงประตูได้ก็ต้องมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะชนะง่ายเกินไปมันวิ่งตามไม่หยุดเลยจริงๆและในที่สุดเราก็ถึงประตูก็เข้าไปเลยสิคะ จุดๆหมายความว่าอะไรมี achievement ขึ้น This is the end นี่จบแล้วหรือเปล่านี่คือจุดจบหรือยังไง คุณได้ผ่านด่านคุณได้ผ่านเกมนี้แล้วนะ complete โอเค ตอนนี้คุณสามารถหนีได้แล้วนะ สามารถหนีได้แล้วคือเมื่อกี้ไม่ได้หนีแล้วหรือยังไงอ๋อก็หนีออกมาแล้วนะคะจากวงกตชีสก็มาอยู่ที่ถนนถนนหนึ่งก็โอ้มันน่ากลัวจังแกข้างหน้ามันมืดมามีไฟสองดวงเดินไปเรื่อยๆนะคะจะเจออะไรหรือเปล่า มืดเลยนะน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ก็เดินต่อไปนะคะไปสะดุดตรงที่ไฟอันที่3ก็คือมีหนูอยู่ข้างหน้าแกฉันควรไปไหมเนี่ยแล้วอีหนูมันออกมาได้ไงมันมีกี่ตัวเอาดีๆ
เฮ้ยพี่หนูอย่าทำอะไรน้องเลยนะพี่หนูปล่อยน้องไปเถอะอย่าให้น้องได้อยู่ตรงนี้เลยเด้อ
แกผ่านมาได้อย่างนั้นเหรอฉันไม่เชื่อหรอกว่าแกจะผ่านมันมาได้ ถึงแกจะดีออกมาได้ แกก็ผ่านฉันไปไม่ได้อยู่ดี แล้วแกจะเอายังไง
พี่ไม่ให้น้องผ่านน้องก็จะผ่านก็มาสิแกน้องไม่กลัวหรอกค่ะ อะไรอะแปลว่าอะไรฉันโดนเตะออกแล้วฉันผ่านแล้วใช่ไหมสุดท้ายฉันก็โดนหนูแกล้งอยู่ดีโอเคโอเคเลยโอเค